บทที่หก ด้วยความเต็มใจ จะว่าเขาเห็นแก่ตัว มักมาก เอาเปรียบแก้วตา คิดถึงแต่ตัวเองก็ได้ เพราะหลังจากที่แก้วตาตอบตกลง เขาก็ไม่รอช้าที่จะลงมือล้างคำสาปในวิธีที่เขาเองก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นัก ว่ามันใช่หนทางแก้คำสาปอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า ดีไหมคะพี่เสือ หืม จู่ๆก็ถาม พยัคฆ์ทำหน้าไม่เข้าใจเล็กน้อย ก็เมื่อกี้อะค่ะ ดีไหม อ้อ เธอกำลังถามถึงบทรักเมื่อครู่นี้ พยัคฆ์พยักหน้า ได้ปลดปล่อยหลังความสุขสมย่อมต้องดีอยู่แล้ว เพียงแต่มันสามารถเป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนรัก ไม่ใช่การมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอื่นใดอย่างนี้ แล้วเราล่ะ ดีไหม เขาถามหญิงสาวกลับ พวงแก้มทั้งสองของเธอแดงระเรื่อขึ้นมาทันที ดีค่ะ พลางตอบอ้อมแอม พยักยิ้มให้เล็กน้อย พลันยื่นมือไปลูบศีรษะ ขอบใจนะที่ยอมช่วยพี่ เขายังรู้สึกผิดเรื่องนี้อยู่ แต่พอคิดว่ามันอาจจะช่วยเรื่องถอนคำสาปได้ เขาก็จำต้องทำ กระนั้นก็เกรงใจแก้วตาไม่น้อย ตอนเธอมา เขาขับไล่ไสส่งเธอกลับไปแทบแย่ ตอนนี้ดันมาขอให้อยู่ต่อ แถมยังให้มาร่วมหลับนอนกับเขาอีก น่ารังเกียจชะมัด แต่แก้วตาคือแก้วตา รักพยัคฆ์อย่างไรก็รักอย่างนั้น เธอไม่คิดหรอกว่าตัวเองถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ ด้วยพยัคฆ์บอกอยู่แล้วว่าต้องการให้เธอทำแบบนี้ทำไม และถ้ามันช่วยพยัคฆ์ได้ เธอก็ยินดีพร้อมใจที่จะทำ หรือต่อให้ช่วยไม่ได้ เธอก็ยังเต็มใจจะทำอยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะพี่เสือ แก้วยินดีช่วยอย่างเต็มที่เลย เสียงใสตอบรับ พยัคฆ์เลยโน้มใบหน้าประกบจูบที่หน้าผากมนไปครั้งหนึ่งเป็นเชิงให้รางวัล ด้วยจู่ๆเขาตระหนักได้ว่าหลังทุกอย่างสิ้นสุดลง สิ่งที่ผู้หญิงต้องการคือการนอนกอดกันเอาไว้สักพัก เพื่อซึมซาบอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เขาไม่ได้ทำ ละเลยเรื่องนี้ไปเพราะแก้วตาไม่ใช่คนรักของเขา พอนึกขึ้นได้ถึงมอบจูบให้ไปเมื่อกี้ แต่จะช่วยได้หรือเปล่า ต้องรอดูคืนนี้ ถอนจูบจากหน้าผากของหญิงสาวไปแล้ว เธอก็เปล่งเสียงออกมา พยัคฆ์ถอนหายใจเล็กน้อย พี่ไม่อยากกลายร่างเป็นเสือสมิงเลย เขาสารภาพไปตามตรง แก้วตาดันตัวขึ้นนอนคว่ำ แขนข้างหนึ่งยกตั้งเท้าคาง มองหน้าเขาใกล้ๆ ทำไมเหรอคะ ถ้าเป็นเธอ เธออยากจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดหรือไง แก้วตาส่ายหน้าพรืด ใครจะอยากเป็นกันล่ะ ที่ถามอย่างนั้นเพราะเธออยากชวนเขาคุยเฉยๆ งั้นแก้วก็ขอภาวนาให้พี่เสือไม่ต้องกลายเป็นสมิงอีกนะคะ เพียง เธอแกล้งหยอกเล่นแทน ไม่อยากให้บรรยากาศดีๆเสียไป พยัคฆ์เหล่มองดวงหน้าจิ้มลิ้มแล้วหัวเราะน้อยๆ ทำอย่างกับเป็นเรื่องเล่นๆเลยนะ ก่อนยื่นมือเข้ามาใกล้ แก้วตาหดคอ นึกว่าอีกฝ่ายจะยกมาเงกเคกะโหลก ทว่าผิดคาด เพราะเขาแค่ยื่นมือไปลูบศีรษะเท่านั้น สาเหตุที่พี่ไม่อยากกลายร่างเป็นสมิงมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก ถึงแก้วตาจะพอเดาๆได้ว่าพยัคฆ์ไม่อยากกลายร่างเป็นอสุรกายเพราะอะไร แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเล่าออกมา เหตุก็เพราะแก้วตาเป็นคนแรกและคนเดียวที่รับรู้ถึงความลับอันเลวร้ายของเขา ในเมื่อเธอรู้และไม่ได้หวาดกลัว ก็น่าจะพอเล่าสิ่งที่เขาเก็บงำไว้ในใจตลอดมาได้ ว่าเขารู้สึกนึกคิดอย่างไรกับการใช้ร่างกลางวันเป็นมนุษย์ ร่างกลางคืนเป็นเสือสมิงอย่างนั้น เสือสมิงมันเป็นปีศาจ พี่ไม่อยากเป็นปีศาจ เขาบอกเหตุผลแรกออกมา แก้วตาจับจ้องไปที่ดวงตาของเขานิ่ง ก่อนมันจะทอประกายความรู้สึกวูบไหวบางอย่าง เขากำลังเศร้า เศร้าเรื่องที่ถูกสาป อีกเรื่องก็คือ และพี่ก็ไม่อยากทำร้ายใครด้วย พี่ไม่อยากทำ พี่เสือก็ไม่ได้ทำร้ายใครนี่คะ วันนั้นที่พี่เสือเจอกับแก้วในร่างสมิงครั้งแรก พี่เสือก็ตกใจที่ถูกแก้วทุบที่หน้า เลยวิ่งหนีไป ไม่ได้ทำร้ายอะไรแก้วสักหน่อย อย่างน้อยก็ทำให้เธอกลัวจนวิ่งหัวซุกหัวซุนกลับบ้านแทบไม่ทัน เขาว่ายิ้มยิ้ม แก้วตาหัวเราะแห้งๆออกมา คนมันไม่เคยเจอนะคะ เลยตกใจไปบ้าง แต่พี่เสือไม่ต้องห่วงนะ พี่ไม่ได้ทำร้ายแก้วจริงๆ ดูเนื้อตัวแก้วสิ ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายตรงไหนเลย ว่าพลางยกแขนขึ้นให้ชายหนุ่มดู เขาจำเหตุการณ์นั้นได้ จริงอยู่ที่เขาไม่ได้ทำร้ายแก้วตา แต่ถ้าเธอไม่ตะโกนออกมาสุดเสียงว่าให้พี่เสือมาช่วย เขาก็คงจะไม่ได้สติ ทำร้ายเธอไปแล้ว อย่างที่เขาได้ทำกับ <sighs> ไม่อยากคิดถึงก็ต้องคิด เหตุการณ์นั้นเป็นตราบาปในชีวิตเขาเลย ถ้าพี่ไม่ได้สติ แก้วก็คงไม่รอด เขาครางแผ่ว แก้วตาเข้าใจความหมายที่คนตรงหน้าสื่อ เธอคิดเหมือนกันแหละว่าถ้าเขาไม่เปิดช่องให้เธอได้หนี ป่านนี้เธอคงเป็นซากเนื้ออยู่ในโลงเตรียมเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แก้วรู้แล้วว่าพี่เสือไม่ได้ตั้งใจ ต่อให้ทำร้ายแก้วจริงๆ แล้วแก้วมารู้ทีหลังแบบนี้ แก้วก็ไม่โกรธหรอกค่ะ เธอยังพยายามปลอบใจเขา พยัคฆ์คลี่ยิ้มบางๆ คราวนี้เป็นรอยยิ้มที่ดูหม่นมากเลยทีเดียว ถ้าแก้วโดนอย่างที่พี่เคยทำกับปานวาด แก้วคงไม่พูดอย่างนี้ เอ่ยถึงชื่ออดีตคนรักขึ้นมา แก้วตาก็ชะงัก พร้อมกับเรื่องราวที่ปานวาดถูกสัตว์ร้ายจู่โจมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสก็ผุดเข้ามาในหัว เรื่องนั้นอย่าบอกนะว่า พี่เสือเป็นคนทำพี่ เอ่อ พี่ปานวาดเหรอคะ เธอไม่แน่ใจนัก ภาวนาขอให้ไม่ใช่ แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง ใช่ ฝีมือพี่เอง เป็นฝีมือ พี่เสือ เธอครางแผ่ว พยักพยักหน้าตอบรับเป็นเชิงย้ำว่าเป็นฝีมือเขาเอง แล้วทำไมถึง ตอนกลายร่างเป็นสมิง พี่ควบคุมมันไม่ได้ เขาสารภาพก่อนที่เธอจะได้ถามจบ ก่อนถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ แล้วเป็นฝ่ายเปิดปากเล่าให้ฟัง คืนนั้นพี่กลายร่างเป็นมัน พี่พยายามแล้วที่จะออกให้ห่างจากตัวปานวาด แต่มันกลายเป็นว่าพี่ สูดหายใจเข้าปอดอีกเฮือก ทำร้ายเธอที่พยายามเข้ามาช่วยเรียกสติให้พี่ มันเป็นครั้งแรก ครั้งแรกของพี่ที่กลายร่างเป็นมันอย่างนั้น พูดออกมาแล้ว ความรู้สึกผิดก็เอ่อท้นท่วมทั้งใจ เขารู้สึกผิดที่ทำร้ายปานวาดไม่พอ ยังรู้สึกผิดที่ไม่ได้ไปดูแลเธอในตอนที่รักษาตัวอีก แต่เขามีเหตุผลของตัวเอง นั่นคือ เขากลัวจะทำร้ายปานวาดโดยไม่ได้ตั้งใจอีก รักไหม เขาบอกได้ว่ายังเป็นห่วงปานวาด ส่วนเรื่องรัก เขาไม่ได้รักหรอก เขาหลงรักเธอมานาน ใช่ ในสายตาคนอื่นๆมองเห็นเป็นอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอคือเพื่อนสนิทที่สุดของเขา ส่วนสาเหตุที่คบหากันก็ จะให้เขาอธิบายอย่างไรดีล่ะ ตอนนั้นเธอมีปัญหากับแฟน ฝ่ายนั้นทิ้งเธอไปหลังจากได้เสียกันไม่นาน พอเห็นเพื่อนสนิทของตัวเองร้องไห้แล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะเป็นที่พึ่งให้เธอ สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ กลายเป็นว่าเขาหลงรักเธอมานาน และคบหากับเธอได้เพราะเธอใจอ่อน ทั้งๆที่แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทำไปด้วยอยากให้ปานวาดเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ทิ้งคุณค่าของตัวเองไปเพราะผู้ชายงี่เง่าคนหนึ่งทิ้งไปก็เท่านั้น แต่ความลับก็คือความลับ เขาไม่ต้องการให้ปานวาดเสียหาย ใครจะเข้าใจไปอย่างนั้นก็แล้วแต่ เขาถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว จนถึงตอนนี้ ตอนที่เขาดูแลปานวาดต่อไม่ได้ เพราะแม้แต่ตัวเขาเองยังดูแลไม่ได้เลย บอกตรงๆว่าพี่ไม่ไว้ใจตัวเองเวลากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนั่น พี่เสือ แก้วตาสงสารคนตรงหน้าไม่น้อย เธอโผล่เข้าหาเขา กอดตระกองไว้ ก่อนที่อีกฝ่ายจะผละออกห่าง พี่เสือ ใกล้จะค่ำแล้ว พี่ต้องไปเตรียมตัว เขากลบเสียงแผ่วของแก้วตาด้วยการแทรกขึ้นมา แก้วตาพยักหน้าน้อยๆ ยอมจำนนต่อเหตุผลของเขา ได้ค่ะ พี่เสือดูแลตัวเองด้วยนะคะ เสียงนั้นทำให้เขาเหล่มองดวงหน้าสวย เธอต่างหากที่ต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่พี่ แต่ว่า พี่จะออกไปเลย วันนี้อาจจะไม่ได้ล็อกห้องเธอ แต่อย่าลืมกฎของเราล่ะ ห้ามออกจากห้องนอนหลังสามทุ่ม หญิงสาวพยักหน้าหงึกงัก เป็นการให้คำมั่นสัญญา พยัคฆ์ลูบกระหม่อมเบาๆไปทีหนึ่ง ก่อนผละไปอาบน้ำแต่งตัวและออกจากบ้านไป ทิ้งให้แก้วตามองไล่หลังรถกระบะคันเก๋งกระทั่งหายเข้าไปในไร่ข้าวโพด พร้อมกับหวังไว้ลึกๆว่าเธอจะช่วยเขาได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สิ่งที่พยัคฆ์คาดหวังไว้ว่าจะเป็นจริงมันเกิดขึ้นภายในคืนนั้น พยัคฆ์ออกไปประจำการที่ไร่ข้าวโพดลึก รอให้ตัวเองกลายร่างเป็นสมิงอย่างเคย หากแต่ในคืนนี้เขากลับไม่กลายร่างเป็นตัวอะไรทั้งนั้น ยังคงเป็นมนุษย์ เป็นตัวเองอยู่ตลอดทั้งคืน ปีกว่าที่ผ่านมา ไม่มีวันไหนที่เขาดีใจได้เท่ากับวันนี้อีกแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัย เขาจึงไม่หุนหันกลับบ้านพักในคืนนั้น รอกระทั่งถึงเช้าเพื่อความแน่ใจว่าจะไม่กลายร่างเป็นตัวอะไรที่เขาไม่ต้องการ เขาไม่กลายร่างเป็นมัน สิ่งนี้ทำให้พยัคฆ์ลิงโลดขั้นสุด เขาบึ่งรถกลับบ้านพักอย่างรวดเร็ว เปล่งเสียงร้องเรียกคนที่อยู่ด้านในไปทั่วบ้าน แก้ว แก้วตา เสียงนั้นทำเอาหญิงสาวที่ยังคงอยู่ในห้วงนิทรารมณ์สะดุ้งตื่นโดยพลัน เธอมองเลิ่กลั่กไปรอบห้องอยู่ครู่ก่อนจะต้องสะดุ้งอีกครั้ง แก้วตา ค่ะพี่เสือ แก้วตาพุ่งพรวดออกจากห้องนอนไปทันทีหลังจากนั้น พอพบแสงตะวันที่สาดส่องเข้ามา เธอก็มั่นใจได้ทันทีว่าตอนนี้เช้าแล้ว แต่ที่ทำให้เธอไม่มั่นใจว่าเธอตื่นดีหรือยัง คือตอนที่พยัคฆ์เห็นเธอแล้วโผล่เข้ามากอดเอาไว้แน่น มันได้ผลแก้ว มันได้ผล กอดแน่นอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน แก้วตาสับสนอยู่ครู่ กระทั่งเขาคลายอ้อมกอดจากเธอ ถึงได้พบกับสีหน้างุนงงของหญิงสาว พี่เสือหมายถึงอะไรหรอคะ พี่หมายถึง เขาหยุดไปเล็กน้อย จ้องมองดวงหน้าพริ้มเพราก่อนตัดสินใจตอบ การที่เรามีอะไรกัน มันได้ผล แก้วตาประมวลผลอยู่ครู่ ก่อนจะค่อยๆคลี่ยิ้มออกมา หมายความว่าที่แก้วกับพี่เสือมีอะไรกัน มันทำให้พี่ไม่กลายเป็นตัว สมิง ไม่กลายเป็นเสือสมิง พยัคฆ์ย้ำ ความดีใจของเขาเก็บกลั้นไว้ไม่ไหวทีเดียว นานแล้วที่แก้วตาไม่ได้เห็นรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าคล้ำอย่างนี้ มันทำเอาเธออดยิ้มออกมาบ้างไม่ได้ แก้วดีใจจริงๆที่แก้วช่วยพี่เสือได้ ยิ่งกว่าช่วยได้อีก พี่เป็นหนี้บุญคุณแก้วแล้ว แก้วตายิ้มกว้างจนแทบเห็นฟันครบทุกซี่ พยัคฆ์มองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวย พลันถามสิ่งที่อยู่ในใจ อยากได้อะไรเป็นการตอบแทนไหม ตอบแทน ที่ช่วยพี่ไง อ๋อ ไม่หรอกค่ะ แก้วไม่อยากได้อะไร ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ก็แก้วช่วยพี่เสือด้วยความเต็มใจนี่คะ ไม่อยากได้อะไรตอบแทนหรอก แค่อยากดูแล อยากช่วยพี่แค่นั้น พยัคฆ์ไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดีเลย เขาทั้งซาบซึ้ง ทั้งคิดว่าเธอน่ารักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนอดไม่ได้ที่จะโผล่เข้ากอดเธออีกครั้ง แน่ใจนะว่าไม่อยากได้อะไรจริงๆ แน่ใจสิคะ แก้วว่าแก้วพูดชัดแล้วนะ โอเค พี่ดื้อเอง หญิงสาวหัวเราะ คราวนี้กอดตอบเขาด้วย ไม่เคยสุขใจอะไรอย่างนี้มาก่อน ตอนแรกแค่คิดว่าได้มาดูแลเขาแค่นั้นก็พอแล้ว แต่นี่มันเหนือความคาดหมาย เธอได้ช่วยเหลือเขา ช่วยเรื่องใหญ่เลยทีเดียวล่ะ ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่แล้ว รวมถึงการยอมให้เขาเป็นคนแรกของเธอด้วย ไม่เลยค่ะ แก้วยินดีและเต็มใจทำให้พี่เสือ ส่วนเรื่องที่พี่เสือดื้อ แก้วเห็นด้วยค่ะ พยัคฆ์อดใจที่จะจูบริมฝีปากเล็กๆที่พูดจาน่ารักไม่ได้ เป็นอีกคืนที่พยัคฆ์รอดจากการกลายร่าง เขาเชื่อแล้วแหละว่าร่างกายของแก้วตามีอิทธิฤทธิ์ในการยับยั้งการกลายร่างของเขา สายตาคมจ้องมองภาพสะท้อนจากกระจกเงามองหลังด้วยความดีใจ รอยยิ้มที่ผุดพรายบนใบหน้าคล้ำปกปิดไม่มิดว่ามันรู้สึกดีแค่ไหนที่ได้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แม้จะไม่รู้ว่ามันจะคงอยู่ถาวรหรือเปล่า แต่นี่ก็เป็นอภินิหารของแก้วตา หรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นอภินิหารของพรหมจรรย์ของเธอ ถ้าเป็นอย่างนั้น เขาก็คงต้องตอบแทนแก้วตาเสียหน่อย แต่ว่าเธอบอกว่าไม่ต้องการอะไรนี่นา พยัคฆ์ครุ่นคิดไม่ตกว่าจะตอบแทนเธออย่างไรดี ต่อให้เธอไม่ต้องการก็เถอะ ทว่าเขาก็ต้องให้อะไรเธอสักอย่าง เพื่อตอบแทนในเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นเขาได้รู้สึกผิดที่ใช้ประโยชน์จากเรือนร่างเธออย่างแน่นอน คิดมาทั้งคืนก็ยังคิดไม่ออก พยัคฆ์กลับบ้านพักไปทั้งอย่างนั้น พอเจอแก้วตาที่มาจัดอาหารเช้าเตรียมรอเขากลับมาอย่างรู้เวลา เขาก็อดรนทนไม่ไหว ต้องถามเธอออกไปอีกจนได้ แก้ว พี่ขอถามอะไรสักอย่าง คะ แก้วไม่อยากได้อะไรจากพี่เป็นการตอบแทนจริงๆเหรอ ถามเธอนั่นแหละมั่นใจที่สุดแล้ว แก้วตาชะงักจากการจัดจานชามบนโต๊ะ เหลียวมามองเขา มั่นใจสิคะ ถ้าไม่มั่นใจ แก้วไม่พูดไปหรอก แต่พี่อยากให้แก้วนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นน้ำใจ แก้วบอกพี่เสือแล้วไงคะว่าแก้วยินดีและเต็มใจ ถ้าไม่ใช่พี่เสือ แก้วไม่ยอมหรอกนะ เพราะรู้อย่างนี้ไงล่ะ เขาถึงอยากตอบแทนเธอ แก้วตาไม่สนใจเขาแล้ว ยิ้มให้ทีหนึ่งก่อนหันไปหยิบจานมาคดข้าวใส่ พยัคฆ์มองตามแล้วได้แต่ถอนหายใจ มาดูแลเขาโดยสมัครใจทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ต้อนรับ อีกทั้งยังอดทนกับพฤติกรรมแย่ๆของเขา รวมไปถึงยอมเสี่ยงตายกับการกลายร่างเป็นสมิงด้วย นี่มันมากเกินกว่าที่จะให้มาทำเฉยๆ ในเมื่อเธอไม่ต้องการ เขายัดเยียดให้เธอแล้วกัน แก้ว เรียกชื่อพลันลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้ แก้วตาหันไปมอง รู้ตัวอีกที อีกฝ่ายก็ประชิดร่างแล้ว คืองี้นะ พี่ไม่อยากให้แก้วเสียเวลาอยู่กับพี่โดยเปล่าประโยชน์ พี่เสือหมายความว่าไงคะ มันยากเกินกว่าที่แก้วตาจะเข้าใจ แต่เริ่มง่ายแล้วเมื่อเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบกระเป๋าเงินออกมา พร้อมกับคีบแบงค์ใบสีเทาสามสี่ใบให้เธอดู ทุกครั้งที่พี่ต้องการเธอ พี่จะให้ค่าเสียเวลา ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่ เธอจะได้ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆฟรีๆ ไม่อยากจะใช้คำว่าเสียตัวให้เปล่าๆ เพราะดูมันแรงไป อีกอย่าง เจตนาของเขาไม่ได้จะพูดถึงเรื่องนั้นเลย ไม่ได้จะดูถูกเธอ หากมันเป็นการอยากตอบแทนเธอเท่านั้น หากแต่แก้วตาเห็นอย่างนั้นกลับเข้าใจเป็นอื่น ดวงหน้าหวานเริ่มมีร่องรอยของความไม่พอใจ ก่อนเธอจะวางจานข้าวในมือลง พี่เสือคิดว่าแก้วขายตัวเหรอคะ คำพูดนี้ทำให้พยัคฆ์ต้องส่ายหน้ารัว เปล่า พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่พี่จะให้เงินแก้วตอนที่เรามีอะไรกัน พี่ถือว่าแก้วทำงานให้พี่ พี่ก็จ่ายเงินให้เป็นค่าตอบแทน ไม่ดีหรือไง ไม่ดีค่ะ หญิงสาวกระแทกเสียงเต็มแรง พยัคฆ์มองหน้าราวกับคาดคั้นว่าไม่ดีอย่างไร หากแต่ไม่ทันจะได้ปริปากพูดออกไปแม้แต่คำเดียว ดวงตาคู่สวยของเธอพลันมีน้ำสีใสเอ่อคลอมาให้เห็นแล้ว แก้วบอกแล้วไงว่าแก้วยินดีและเต็มใจ พี่เสือไม่เข้าใจเหรอ เข้าใจ แต่เข้าใจแบบไหนเหรอคะ ถึงได้เอาเงินให้แก้วเหมือนกับว่าแก้วขายตัวให้อย่างนี้อ่ะ พี่ก็แค่อยากตอบแทนที่แก้วช่วยเหลือ ถ้าแก้วบอกว่าไม่อยากได้อะไร ก็คือไม่อยากได้อะไร แล้วแก้วจะมาช่วยพี่ฟรีๆทำไม เพราะแก้วรักไงคะ ยอมให้ขนาดนี้ พี่เสือยังไม่เห็นความรักของแก้วอีกเหรอ สิ้นประโยค พยัคฆ์ถึงกับเงียบงันไป เขาลืม ลืมไปสนิทเลยว่าเพราะความรัก แก้วตาถึงยอมทำให้เขาขนาดนี้ เธอก็บอกชัดเจนอยู่นี่ว่ายินดี และเต็มใจ ไม่อยากได้อะไรตอบกลับจากเขา แต่เขาดันไปยัดเยียดเงินให้ จนเธอเข้าใจผิดไปไกลว่าเขามองเธอเป็นผู้หญิงอย่างว่า พอเขาไม่ตอบกลับมา แก้วตาก็รู้อย่างชัดเจน พี่เสือไม่เห็นอะไรเลย ความรักของเธอทำให้ตาบอด บอดทั้งเธอที่มัวเมารักเขาอยู่คนเดียวมาหลายปีดีดัก บอดทั้งเขาที่มองไม่เห็นแม้แต่เศษเสี้ยวว่าเธอรักเขามากเพียงใด แก้วตาปล่อยให้น้ำตาไหลอาบพวงแก้ม เจ็บใจอย่างบอกไม่ถูก พลันรีบตั้งสติ ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างลวกๆ พลันรีบโพล่งขึ้นก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลงกว่านี้ แก้วขอตัวเข้าห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวสิแก้ว พยัคฆ์คว้าต้นแขนของหญิงสาวไว้ เธอหันมามอง คราบน้ำตายังหลงเหลือในแววตาเศร้าสร้อย มันดูตัดพ้อเสียจนพยัคฆ์พูดอะไรไม่ออก มีแต่แก้วตาเท่านั้นที่เปล่งเสียง ถ้าพี่เสืออยากรู้จริงๆว่าแก้วอยากได้อะไรเป็นการตอบแทน แก้วก็จะบอกก็ได้ สิ่งที่แก้วอยากได้ คือความรักของพี่เสือ แค่เศษเสี้ยวก็ยังดี ชัดหรือยังคะ แก้ว เรียกได้แค่นั้น แก้วตาก็ดึงตัวเองออกจากการก่อกลุ่ม ผลุบหายเข้าไปในห้อง ปิดประตูได้ก็ลงกลอน ปล่อยให้ชายหนุ่มเดินมาหยุดที่หน้าห้อง แล้วลังเลว่าจะขอเรียกหรือไม่ขอเรียกเธอดี เขาอยากอธิบายสิ่งที่พูดไป สิ่งที่ทำให้เธอเข้าใจผิดและรู้สึกแย่ใจแทบขาด แต่รู้ว่าตอนนี้คงยังไม่เหมาะ เพราะเขาเพิ่งทำเธอเสียใจมาหมาดๆ ยิ่งภาพใบหน้าเปรอะคราบน้ำตาของเธอตราตรึงอยู่ในหัวด้วยแล้ว เขาก็ปวดแปลบเข้ามาในอกจนต้องสบถออกมาเพื่อระบายอารมณ์ พูดอะไรไปวะ คิดน้อยชะมัด แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ยิ่งสบถก็ยิ่งคิด ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ พอคิดว่าแก้วตาปวดร้าวแค่ไหนที่ได้ยินคำพูดของเขา เขาก็ยิ่งปวดแปลบในใจเป็นร้อยเท่าพันเท่า มันเจ็บปวดกว่าการกลายร่างเป็นเสือสมิงอีก คนแก้คำสาปมาอยู่เหนือคำสาปตั้งแต่เมื่อไรกัน เขาอยากรู้เหลือเกิน